อากาศร้อนแบบนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้กินไอติมเย็นๆ ฝีมือตัวเอง ในรสชาติที่ตัวเองชอบ วันนี้เราคัดมาให้แล้วกับ สาม เครื่องทำไอติมสุดคุ้มแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ใช้งานง่าย ทำได้ทั้งไอศกรีม นมเย็น โยเกิร์ตแช่แข็ง และอื่นๆอีกเพียบ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่ามีรุ่นไหนบ้าง ก็ไปรับชมกันได้เลย มากันที่ตัวแรกกับ UNOLD รุ่น สี่แปดแปดสี่ห้า เครื่องทำไอติมโฮมเมดรุ่นนี้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ถังใส่ไอศกรีมมีความจุอยู่ที่ สอง ลิตร ทำงานอัตโนมัติด้วยคอมเพรสเซอร์ในตัว ที่จะช่วยให้เครื่องทำความเย็นนั้นทำความเย็นได้อย่างต่อเนื่อง ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสสตีล แข็งแรง ทนทาน แถมยังมาพร้อมกับดีไซน์เรียบหรู ตัวถังใส่ไอศกรีมสามารถถอดออกมาล้างได้ มีปุ่มควบคุมการทำงานเป็นแบบระบบสัมผัส สามารถตั้งเวลาการทำงานได้แบบดิจิตอล ตัวฝาปิดมีช่องสำหรับใส่วัตถุดิบเพิ่ม เมื่อเพื่อนๆอยากจะต้องการเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้น มีมอเตอร์ที่แข็งแรงทนทาน สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แถมเครื่องนี้ยังมีคุณภาพดีเป็นเกรดยุโรปอีกด้วย รุ่นนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท มีรับประกันให้ หนึ่ง ปี มากันที่ตัวที่สองกับ Ninja CREAMi รุ่น เอ็น ซี สามศูนย์ศูนย์ ที เอช รุ่นนี้ปริมาณความจุโถปั่นอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร วัสดุโถปั่นทำมาจากพลาสติกอย่างดี แข็งแรง ทนทาน กำลังมอเตอร์อยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ สามารถปรับระดับความเร็วได้ถึง เจ็ด ระดับ มีโปรแกรม One Touch ที่ช่วยให้สามารถผสมผสานความเร็ว แรงกด และเวลาในการหั่นผักผลไม้แช่แข็งได้อย่างลงตัว แถมมีโปรแกรมมาให้เลือกถึง เจ็ด โปรแกรม มีโปรแกรมไอศกรีม เชอร์เบต มิลค์เชค ไอศกรีมไลท์ เจลาโต้ สมูทตี้โบว์ และ Mix In แถมตัวเครื่องก็ใช้งานง่ายมากๆ เพียงแค่ใส่วัตถุดิบลงไป กดเลือกโหมด แล้วรอให้ตัวเครื่องทำงาน แค่นี้ก็ได้ไอศกรีมอร่อยๆมาไว้รับประทานแล้ว เครื่องนี้ราคาเพียง เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ สอง ปี และมากันที่ตัวสุดท้ายกับ HOMEMATE รุ่น HOM หนึ่งสองสองศูนย์ห้าศูนย์ เครื่องทำไอศกรีมรุ่นนี้เหมาะมากๆสำหรับทำไอศกรีมไว้รับประทานที่บ้าน แถมตัวเครื่องออกแบบมาอย่างดี สามารถเข้าได้กับบ้านทุกสไตล์ ตัวถังภายนอกเป็นเนื้อไม้ธรรมชาติ มีขนาดใหญ่ แข็งแรง ไม่เป็นสนิม ตัวถังไอศกรีมด้านในเป็นอลูมิเนียมแบบหนา ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตร กำลังไฟอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ สามารถปั่นไอศกรีมได้ทั้งแบบมอเตอร์ไฟฟ้า และแบบหมุนมือ ตัวเครื่องสามารถทำไอศกรีมได้ครั้งละ สี่ ควอต หรือ หนึ่งพันแปดร้อย กรัม เครื่องนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาท มีรับประกันให้ หนึ่ง ปี ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ สาม เครื่องทำไอศกรีมโฮมเมด น่าซื้อไว้ดับร้อนสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ถ้าใครสนใจรุ่นไหน อยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย